เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Seal Online Return นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเก็บเวล 1-50 ภายใน 30 นาทีนะครับผม เราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับมาถึงเราให้คุยกับสาวแว่น 2 ครั้งนะครับผม เพื่อทำการรับ quest นะครับ ตีหุ่นฟางนะครับ แล้วรับเก็บ item มาให้สาวแว่นนะครับผม อันนี้คุยรอบแรกนะครับข้าจะไปตีหุ่นฟางและข้าจะเก็บของให้เจ้า เราก็ทำการตีหุ่นฟาง1ครั้งนะครับผม แล้วเราก็ทำการเก็บถุงสีแดงนะครับผมเพื่อเอาไปส่งสาวแว่นนะครับ แล้วก็กลับมาคุยนะครับ คุยไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าชื่อสาวแว่นนะครับ จะเป็นสีเขียวเหมือน NPC ตัวข้างๆนะครับผมเหมือนเป็นตรงนี้นะครับ เราคุยไปเรื่อยเลยครับผม เอาละครับผมตอนนี้เราก็คุยจนชื่อของสาวแว่นเป็นสีเขียวนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าเราเลเวล 16 นะครับผมเราก็ไปทำการตีหุ่นฟางอีก 2 ทีนะครับ เพื่อให้เราเปลี่ยนเป็นเลเวล 17 และ 18 นะครับผม ตอนนี้ 17 แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น 18 นะครับ แล้วก็ให้เรากลับไปคุยที่ เจ๊แว่นอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็คุยข้อ 1 นะครับ ไปที่เมืองรามนะครับผม จุดเก็บเวลจุดแรกนะครับผมเป็นที่เมืองรามนะครับผมเวลตั้งแต่1ถึง30 นะครับผม ไปที่ map ขวานะครับผมคลิกขวาตรง map นะครับ จะเป็นการเดิน auto นะครับผม แล้วก็ คนที่เล่นใหม่นะครับ กด B ขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ item cast แล้วก็เราก็ใช้หมวกไปเลยนะครับ แล้วก็ปั๊มเลือดนะครับผม 7 วัน แล้วก็คุณ drop 7 วันนะครับ แล้วก็ชุดคุมฟรี 7 วัน โอ้ได้ snow ครับ พอใส่เสร็จแล้ว อันนี้เรายังไม่ใช้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีสัตว์เลี้ยงส่วน EXP 7 วันนี้เราเก็บไว้ใช้หลังจากกด EXP 200% 1 ชั่วโมงนะครับผม EXP 200% นะครับ จะกดได้เวลสูงสุด 80 นะครับ ส่วนมากจะนิยมใช้ตอนเลเวล 80 นะครับ จะทำให้เราได้เวลที่เยอะมากนะครับผม เราก็ให้เขาเดินไปที่ทางขวาครับ กดที่ขวานะครับ เอาละครับผมเราก็มาถึงหน้า map ที่จะออกไปเวลนะครับ ก่อนที่เราจะออกไปเวลนะครับ ให้เราเตรียมความพร้อมนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้อัพ skill นะครับผม บางคนกดตัว K นะครับ เพื่อเป็นการเรียนรู้ skill นะครับผม บางคนเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม บางคนเปิดมาที่ไม่มีหน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้กดที่เรียนรู้ทักษะนะครับผม ตอนช่วงแรกนะครับผม ถ้าคนที่เล่นอาชีพ Craftsman นะครับ ให้อัพ skill ตามผมเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ให้อัพเต็มทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ เริ่มมาตอนแรกนะครับ เราจะสามารถใช้ skill นี้ skill เดียวนะครับ ในการเวลได้นะครับผม แล้วก็อัพให้สุดไปเลยครับ ตอนนี้เรา ได้ถึงแค่เลเวล10นะครับ เพราะว่า point skill เราไม่พอนะครับผม แล้วเรากดยอมรับนะครับ แล้วกด ตกลงนะครับผมแล้วกาทิ้งนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากด Q นะครับ อาจจะมีแถบ skill ขึ้นมาครับ กด Q นะครับ แล้วก็ลาก skill อื่นๆโยนทิ้งไปนะครับ แล้วเรากดนี่ครับ ตรงช่อง skill นะครับ ให้กดพื้นอาชีพนะครับผม แล้วก็ลาก skill ที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นะครับ มาใส่ ส่วน skill 2ตัวนี้นะครับ ที่เราเรียนไปนี่คือ skill ติดตัวนะครับ2ตัวนี้จะใช้ไม่ได้ ส่วนตัวนี้จะเป็น skill ปาร์ตี้นะครับ จะใช้ได้ ตอนเราอยู่ในปาร์ตี้นะครับ จะเพิ่มอัตราการ drop item นะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับ กดตัว T นะครับ เพื่อดูของสวมใส่แล้วก็ status นะครับ status แรกที่ผมให้อัพนะครับสำหรับอาชีพ Craftsman ก็คือ strength นะครับ อัพใส่ไปให้ max เลยครับผม แล้วกดตกลงนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราคุย quest มานะครับเราจะได้ชุดบวก6มาฟรีนะครับ ให้เราทำการใส่ของบวก6ไปเลยครับผม พอใส่เสร็จแล้วเราโยน ค้อนเด็กน้อยนี้ทิ้งไปเลยครับผม แล้วเราก็เอาเลือดนะครับ มาใส่ในช่อง auto นะครับผมทำการลูดขีดตรงนี้ขึ้นนะครับ เพื่อให้เลือดมันปั๊มนะครับผม เพราะบางทีเกมมันจะ bug นะครับ มันจะไม่ปั๊มให้นะครับ อย่างนี้แสดงว่าไม่ bug ปั๊มนะครับผม พอปั๊มเสร็จเราก็เข้าไปที่ map เวลกันเลยนะครับผม เอาละครับผมพอเรามาถึง map เวลนะครับ ให้เราทำการกดตัว P นะครับ เพื่อหาปาร์ตี้นะครับ แล้วก็หาชื่อตาม map ที่เราเวลอยู่นะครับหน้านี้ตรงกันนะครับ ดูมุมขวาครับ ชื่อตรงกันแล้วเราก็กด ขอเข้าปาร์ตี้ไปเลยนะครับผม การเข้าปาร์ตี้นะครับ จะทำให้เราสามารถ ฟาร์มเวลได้ไวยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ ใช้ skill หนึ่งนะครับผมในการโจมตีนะครับ เป็นไงครับ ทีเดียวตายเลยนะครับ เราก็เก็บ item ทุกชิ้นที่ตกมานะครับยกเว้นกล่องตัวนี้นะครับ ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้นะครับ เราก็เก็บ item ชุดนะครับ เราเข้าตี้เรากด buff ก็ได้ครับผม โอกาส drop จะได้เพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็ทุกครั้งที่เราอัพเลเวลเราก็ควรมาอัพ status นะครับ อัพไว้เลย แบบนี้นะครับอยู่จนถึงเลเวล30นะครับผม แล้วเราก็จะทำการย้าย map นะครับผม งั้นเรามารอดูอีกทีตอนเลเวล30นะครับผม เอาละครับผม ตอนนี้เราก็เวล 30 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากเราเลเวล 30 นะครับ ให้เรากลับไปที่เมืองนะครับ เพื่อทำการย้าย map ไปที่ map ฟาร์ม map ถัดไปนะครับผม เอาละครับผม หลังจากที่เรากลับมาที่เมืองนะครับ ให้เรามาขายของที่ NPC นะครับ NPC จะมีสัญลักษณ์สีเขียวอยู่บนหัวนะครับ ให้ทำการแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ลากใส่เลยครับ แล้วกดตกลง หรือว่าคลิกขวานะครับ แล้วกดตกลงจะเร็วกว่า คลิกขวาแล้วกด enter นะครับผม ตอนนี้เราก็มีเงินพอที่จะไป map ใหม่นะครับ หลังจากเราเวล 30 แล้วนะครับ ให้เราไปที่ map เมืองแซดนะครับผม ให้พิมพ์คำสั่งที่ /zaid นะครับผม zaid นะครับผม แล้วก็รอ warp 10 วินะครับผม เอาละครับผม หลังจากเรามาถึงที่ map นะครับผม เราก็ เดินไป warp ล่างนะครับผม warp ล่างตรงนี้นะครับ เดินตรงไปเลยครับ ครับ แล้วปกตินะครับ เราก็จะเดินตาม map ไปนะครับผม แต่ว่าผมมีปาร์ตี้นะครับ ผมก็จะกดที่ปาร์ตี้มุมซ้ายนี่ครับ แล้วก็พิมพ์ว่า เรียกทีครับผม เรียกทีครับ จะให้หัวหน้าปาร์ตี้นะครับ เรียกเราไปที่ map นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเดินนะครับ วิธีนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ map ไหนเราก็ให้หัวหน้าเรียกได้นะครับผม เรากดตกลงครับ เราก็เสียตังค์ 3,000 นะครับ เราก็จะมาถึง อีกาทันทีนะครับผม ไม่ต้องเดินให้เสียเวลา สำหรับคนที่มาใหม่นะครับ ก็ต้องเดินนะครับ เดินอ้อมลงมาวิ่ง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 มาถึงนี่นะครับผม ส่วนผมก็ทำการเริ่มเก็บเวลนะครับ เราอยู่ map นี้นะครับ จนถึงเลเวล 50 นะครับ แล้วเราค่อยย้าย map นะครับผม แล้วเราก็ไปเริ่มเวลกันเลยครับผม เอาละครับผมตอนนี้เราก็ถึงเลเวล50แล้วนะครับผม พอถึงเลเวล50แล้วก็อย่าลืมอัพ status นะครับผม พอถึงเลเวล50นะครับทำให้เราทำการกลับเมืองครับพิมพ์ /elim นะครับผม elim นะครับ elim นะครับผม เอาละครับหลังจากที่เรากลับเมืองนะครับผม Elim นะครับจะเป็นเมืองที่เขาใช้ขายของนะครับผมจะมีไอเทมขายนะครับเป็นไอเทมเป็น channel ตลาดหรือเป็นเมืองตลาดนะครับที่คนชอบมาตั้งขายของนะครับผม พอเราเลเวล50นะครับให้เราวิ่งมาที่นี่นะครับตรงนี้นะครับ ไปรษณีย์นะครับของนกจดหมายนะครับให้กดรับอีเมลนะครับมันจะแจกสัตว์เลี้ยงแล้วก็ ที่ วิ่งนะครับหรือยานพาหนะนะครับเป็นเวลา7วันครับส่วนสัตว์เลี้ยงนี้ได้ถาวรครับให้เรากดใส่ได้เลย เสร็จแล้วเราก็มาทำการเปิดคลังไว้นะฮะเราก็เปิดคลัง การเปิดคลังครั้งแรกนะครับมันจะให้เราตั้งรหัสผ่านเราก็ตั้งรหัสผ่านตามที่เราต้องการใช้เลยนะครับผม เป็นตัวอักษรก็ได้เป็นตัวเลขก็ได้นะครับผม ตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วก็ให้ลองเข้านะครับ นี่นะครับระบบคลังเอาไว้เก็บไอเทมนะครับต่างๆไอเทมตีบวกคิดบี้ไดนะครับไอเทมตีบวกหน้าตาจะคล้ายๆงี้ฮะ diamond pink นะครับผมเป็นไอเทมตีบวกหลังจากเรา เวลเสร็จนะครับให้เรามาขายไอเทมก่อนนะครับเพื่อทำการ เอาเงินไปซื้อระเบิดนะครับเพราะว่าต่อไปนี้เราจะใช้ skill ระเบิดเป็นหลักแล้วนะครับผมทำการขายไอเทมทั้งหมดนะครับผม เราฟาร์มเมื่อกี้นะฮะเราตอนนี้เราได้เงิน 194,000 นะครับผมแล้วให้เรามาซื้อระเบิดกับตาลุงคนนี้นะครับ นี่ อันดับแรกเราซื้อไว้ก่อนเลยฮะ สัก2กอง โอเค พอเราซื้อระเบิดเสร็จแล้วนะครับให้เรากดตัว K นะครับทำการเรียนรู้ทักษะแล้วก็อัพ skill ระเบิดนะครับเป็นตัวนี้ครับทำให้เราปาระเบิดรุนแรงครับผมเราก็อัพไปให้สุดเลยครับ ตอนนี้ point skill ยังไม่พอนะครับผม อันนี้ตอนนี้ใช้10 point นะครับผม เรากดยืนยันไปก่อนตอนนี้เราจะขาดอีกประมาณ1เวลนะครับเพื่อทำการ ให้ได้อัพ skill ตัวนี้ให้เต็มนะครับผมเรากดยืนยันไปก่อนนะครับผม แล้วเราก็ปิดไปเลยครับตัวนี้แล้วกดตัว Q ขึ้นมานะครับแล้วเอาระเบิดไปใส่ไว้ในช่องก่อนนะครับผม ส่วนตัวผมชอบใส่ไว้ช่องแรกนะครับผม แล้วให้เราไปที่ NPC ตรงนี้นะครับผมตามผมมาเลยนะครับ จะอยู่ตรงกลางเมืองนะครับผม จะมี NPC ที่แจกชุดนะครับ เราจะได้ชุดตามขั้นเลเวลนะครับผม แล้วก็เดินมาคุยนะครับผมนี่ฮะ NPC ตรงนี้นะครับผม เพื่อรับชุดประจำเลเวลข้าต้องการรับตั๋วแลกชุด เอาไหมข้าเดี๋ยวนี้ เราได้ตั๋วมาแล้วครับ เราก็มาคุยกับตะลุงนี่ครับ มาแลกชุดและอุปกรณ์นะครับผม ของอาชีพ Craftsman แล้วก็แลกต่อครับข้าต้องการหมวกของอาชีพ Craftsman อุ้ย กดผิดนะเมื่อกี้ เอาใหม่ กดนะครับ คุยข้อ1นะครับ คุยเป็นข้อที่เป็นสีนะครับผม พยายามคุยข้อที่เป็นสีเหลืองกับสีส้มเนี่ยครับ เพื่อรับของค่าเลเวล50แล้ว เราจะได้ของครับผม ยังเหลืออาวุธ ถ้าต้องการอาวุธนะครับผม รับอาวุธ ใช่ นี่ฮะ ตอนนี้เราก็จะได้อาวุธกับของนะฮะ เลเวล50 แต่ตอนนี้ชุดที่เขาแจกจะดีกว่านะครับผม อันนี้เรายังไม่ใช้ ตอนนี้เขาก็จะให้เรามาอีกทีตอนเลเวล70นะครับผม แล้วก็ ตอนนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม EP ต่อไปจะเป็นเลเวล51 ถึงเลเวล150 นะครับผม ไว้ติดตามชมอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ